Yeah, you were pretty drunk. Hello? No way! I think you have the wrong number.
Hello, motherfucker.
โดนจนได้ตำรวจไล่
อันไหน
หนามบิน เรียบร้อยหลุดแล้ว โดนดัก <laughs> มาอีกแล้ว
เกมก็เดี๋ยวตามบ้านเบิกไป
โอ้คุณตำรวจ ว่าไงจ๊ะ
รบกวนจอดข้างทางสักครู่ได้ไหม
พบกับยาได้นะ
อุ้ย ฉันแค่มาขายปูเองอะคุณตำรวจ
เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะคุณ ดับเครื่องด้วยครับ
ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไม่ลงหรอก
กูอย่างชอบเลย
ไปเลย อย่าโกรธฉันเลย
ตรงที่ขายเหล็กนะไอ้ตรงอู่อะ
อ๋อได้ รถที่รถอะไรอ่ะ
จัด
มาแล้ว พร้อมเปลี่ยนรถ
โอเคผมจอดไว้ให้แล้วรถไม่พัง พันเต็ม เปิดประตูให้พร้อม กวินเป็นไงบ้าง
รถคว่ำ ยังไหวอยู่รถพี่ได้สุดยอด
เอารถผมไปได้ไหม
จะไปเรือเรื่องของใครไม่รู้สิเลือดหมูเนี่ย
เออแต่รถผม ปลอมก่อนบอกรถหายดีกว่า
ไม่หยุด ฉันไม่หยุด
วอ20เรียบร้อย
ถ้าใครอยากชมเรื่องราวเด่นๆก่อนใครอย่าลืมมากดไลค์ถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับมี live stream ทุกวันนะจ๊ะ
คนใกล้ไปรับเลย
อีกแล้วเหรอ
เป็นมึงก็รีบอ่ะมึงลืมคอนเทนต์กูแล้วอ่ะ
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวก็รอด
เหี้ยละ เหี้ยกูก็ว่าไอ้สัตว์ทำไมกูโพง่ายวะ
3 วันไปคุณ
3 วันไปคุณ
เดี๋ยวกูไปเก็บรถก่อนนะ
เอาเฮ้ยลม
มอยเข้าตังค์ให้หน่อย 7,000
ไม่เป็นไรอีกไม่นานฉันจะตามไป
มันให้วิดพื้นอีก50ลบ5ทีเอาแจ๋วนะน่าจะเป็นซีกู๊ดอ่ะ
ที่กู
แล้วพี่วิดไปกี่ที
วิดไป50ไหนชิบหาย
เหนื่อยชิบหายเลยนะ
โอ้50ทีห่าเราวิ่งในสายยากเดียวเราไม่ได้ออกกำลังกายแล้ว
แต่เมื่อกี้ลงมาเห็นตัวพี่ป่ะ
เห็นพี่เห็น
เฮียกูว่า
มันอยู่รอบนี้มันอยู่น้ำมันตำรวจเหลือที่8เองนี่กูเหลือ3เหลือ20 25ไปต่อเฮียลูกเนี้ย ตอนหลังเริ่มบั๊มใหญ่แล้วเริ่มไม่ไหวเขาบอกกูชนชั้น2กูยังไม่ชนใครเลย
ไม่ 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 ไม่
win เพลง
หนีอยู่กำลังจะหลุด
ไม่หลุดเลยนะ
เอาไปแก้ตัวอีกรอบ
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไอ้กราฟนี่ว่ะไอ้กราฟ ที่ซื้อรถ อยู่ที่ซื้อรถไปทาง
เดี๋ยวรถอีกรอบนึงเดี๋ยวกูจะ
แน่ ไปไหนกันจ๊ะ
Hello motherfucker.
โอ้
พี่ win พากูหนีนะพี่กูอยากโดนหมาย
ว่าฮะ
ไปไหนกันเนี่ย
รถเลยกราฟอ่ะ
งั้น
เดี๋ยวกราฟจัด
โอ้โหดูมีวอด้วยตกใจหมด
ทำแล้วขับไปหลบ
แต่นี้ป๊อปมีวอด้วยอ่ะ
30 วิ20 วิไปเอานี่หน่อย
ได้
นี่
ได้
ไม่มอยเอาที่ซ่อม
ไปไหนแล้ว
รถไอ้กราฟ
เออใช่ใช่
พี่ทำไปลงจากรถดิพี่ทำไปลงจากรถดิผมจะวิ่งไปขโมยรถพี่ขับหนีต่อ
แล้ว
รู้นะ
อะไรอ่ะยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
รู้นะ
วิพี่กี่วิ
ยังไม่ทำอะไรเลย
เข้าไปได้แล้วอ่ะมึงมาจอดอะไรตรงนั้นน่ะ
เด็กฉันอยากได้ยินหวอจากอีป๊อปอีกสักคัน อีกสักครั้งน่ะ
กูจอดหน้าไอ้เหี้ยมึงกูงั้น
ดู
เกมเหรอกูช่วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ พอดีฉัน กำลังทึ่งกับอีป๊อปติดหวอจากคุณตำรวจ
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาแล้วกวิน วิ่งกลับมาได้ไหม โอ้ยเกมคู่ฮัลโหล
อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูช่วยอะไรไม่ได้แล้วกูบอกตรง
ไม่คือฉันน่าจะดูรถอีป๊อปไงแต่เนี่ยฉันไม่รู้อ่ะ
กี่ขวดนะ
10 ขวด
บ้าจริงเหรอ
ไอ้เหี้ยคนรถนั่นน่ะทั้งคู่เลย
โอ้ยคนรถเจอเงินแดงที่วิน80,000 80,000 90,000
ไม่เกี่ยวได้ไงอะเขาเปิดอีป๊อปใส่หวอฉันน่ะฉันตก
ไม่พ้นนี่10 ขวดไม่พ้น
หลักฐานให้คุณตำรวจ
ต้อง70 ใบอ่ะ
เออวะแปดไม่
มันต้อง70 ใบนี่80 ใบมันถึงคนรถ
2 ขวดน้อย2 ขวด12 ขวดคนรถ
มันมีกี่ขวดโอ้2 ขวดเลยเหรอที่จะไปช่วยอ่ะไม่น่าใช่
ก็ไอ้กราฟ
อันนี้เขา
ไอ้นั่นอีก10ไง
เออว่ะ
คนละคนไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
แต่มันช่วยกัน
ไม่มันโดนร่วมมันโดนร่วมพี่
ใช่
ได้
ไม่น่าร่วมแล้วมันมีอยู่แล้วต้องลองคุยดู
ร่วม
เอาเงินออกไปยัง
รถคันเดียวกันก็ร่วมแล้ว
ตอนนี้เอาเงินมายัง โอเค